ต้ากลูแคนนะคะมีฤทธิ์ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อนะคะ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดค่ะ ซึ่งมีรายงานวิจัยในมนุษย์ พบแล้วว่าการทานเบต้ากลูแคนสามารถที่จะลดโอกาสในการเป็นโรคหวัดได้ รวมถึงลดอาการความรุนแรงของโรคหวัดได้เช่นกันค่ะ มีหลายงานวิจัยนะคะ เขาออกมายืนยันแล้วว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ มีงานตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสาม รายงานว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถที่จะลดขนาดของมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ โดยกลไกการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะ รวมถึงการเป็นพิษต่อเซลล์มะเร็งโดยตรงค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีงานวิจัยในมนุษย์ที่ใช้เบต้ากลูแคนร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น immunotherapy นะคะ แล้วก็การทำคีโมค่ะ ซึ่งเขาพบว่าการใช้เบต้ากลูแคนร่วมกับการรักษา สามารถที่จะไปช่วยกระตุ้นนะคะ การเพิ่มจำนวนและการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวในเลือดของผู้ป่วยมะเร็งได้